โอ้โห นางเอกดังทุ่มสุดตัวเซอร์ไพรส์วันเกิดเฟ้นไฮโซกลางกรุง ทุ่มสุดตัวเซอร์ไพรส์วันเกิดเฟ้นหนุ่มแบบกลางกรุงไปเลย สำหรับนางเอกออร่า เกรซ กาญจน์เกล้า กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ ไฮโซนิก โดยเกรซได้โพสต์คลิปสุดน่ารักพร้อมเขียนแคปชั่นว่า HBD Nick คิดใหม่ ถ้าคิดว่าเล่นใหญ่ได้คนเดียว Thank you at look at company มากๆนะคะ นางเขินและหน้าแดงมากสัจแย้ 55 ถามว่าจอมอไซค์ทั้งหมดนี้ของใคร คำตอบคือ ของนางค่ะ 55,555 เป็นไงปลอมเป็นลูกค้ามาเหมาจอของเจ้าของวันเกิดเซอร์ไพรส์เจ้าของวันเกิดกันไปเลย แง้งต้องขอบคุณทีมลุกทุกคนที่ร่วมมือเก็บฟาร์มลับแอบทำ @HBD สุดน่ารักนี้มาด้วยกันมานะคะ มีความหมายมากๆ เป็นการเอาคืนที่เคยโดนจ้างปลอมๆให้ไปร้องเพลงวันเกิดตัวเองได้อย่างสาสมอีอีบ้างเหอะ รักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่นใหญ่ไปด้วยกัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคิดใหม่ถ้าคิดว่าเล่นใหญ่ได้คนเดียว ทีมงานที่นี่ .com ขอให้หนุ่มนิกมีความสุขมากๆนะคะ